สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ กับรายการดีมไปเรื่อยเรื่อยๆนะฮะ วันนี้เราก็ มาอยู่นอกพื้นที่อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ คุณแทน
ดอยอินทนนท์ครับ
ดอยอินทนนท์นะครับ ก็เป็นดอยที่บอกว่าเป็นดอยที่ฟ้าดีที่สุดในเมืองไทยนะครับ เหมาะกับการถ่ายภาพดาราศาสตร์ ถึงแม้ด้านบนเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญ แต่ผมเป็นคนง่ายๆ อะไรก็ได้ ด่านเปิดตี 5กูเข้าตี 5ครับ ผมไม่สลิดเข้าตี 4นะครับผมเอาเคารพกฎอยู่บ้านเมืองต้องเคารพกฎหมายนะฮะต้องเข้าใจครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่อยู่ด้านบนนะครับผม ไปก่อนนะครับ บาย
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับผม
กี่โมงดูแป๊บตี 4:30ครับ
ตี 4:30เนาะ
ครับ
อยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ด่าน2ดอยอินทนนท์นะ
อ๋อโอเคเพิ่งเอา Toyota Fazzio ขึ้นมาเนาะ
ถุย <laughs> โค้งแรกก็จอดแล้ว วันนี้เรา meeting รถครับ รถดำเท่านั้นเลยครับ
เมื่อวานคุณเปิดรายการ
รถดำอย่างเดียวเลยครับ
โอ้โห
ดำล้วนเลย
โอเคแสดงว่าสีนี้ยอดฮิต
แน่นอน
ครับแต่ลงไปในเมืองขาวล้วนเลยฮะ งงเหมือนกันแต่รถดำอย่างเดียวเลย
วันนี้เตรียมอุปกรณ์อะไรกันมาบ้างครับ
ก็อุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้ก็ง่ายๆสุด
ฮะเลือกที่เลิกใช้
ที่เลิกใช้
เลือกใช้
ใช่
คุณพูดให้มันชัดๆ
อุปกรณ์ อ๋อก็ง่ายๆครับพอดีเป็นคนอะไรง่ายๆก็
ครับ
พา 5D Mark IV กับ 16-35
อุ้ยวันนี้มาร์คโฟออกงาน
แล้วก็ EOS 5 กับ
โอ้วันนี้คุณถ่ายฟิล์มด้วยเหรอ
20 ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็
โอ้
Sony ฮะ Sony A 5000 เท่าไหร่วะจำไม่ได้ช่างแม่งเถอะ พร้อมกับเลนส์ Irix
ครับผม
ฮะก็ง่ายๆพอดีผมเป็นคนชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ
แกะง่ายมันมี3ชุดแล้วนะที่พูดมาเนี่ย
ผมว่าไม่ง่ายแล้วแหละตอนเนี้ย
<laughs>
ตอนนี้ก็รอด่านเปิด ประมาณตี 5
ถูกต้องครับ
ทำไมเขาต้องปิดด่านตรงนี้นี่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือทางที่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปแม่แจ่ม
ถูกต้องฮะถูกต้อง
เนาะ แล้วก็ถ้าตรงไปก็คือไปขึ้น
ลงไปก็ขึ้นดอยยอดดอยอิน
ยอดดอยอินเนาะ
ใช่
อ๋อคือเขาจะปิดไม่ให้คนแบบว่าได้สัญจรไปมาตอนมืด
ใช่ใช่เพราะว่าด้านบนนี่เป็นเขตรอยต่อระหว่างอุทยานแห่งชาติกับทอฮะโอเคเราต้องหลบแล้วฮะตอนนี้
ครับโอ้ตอนนี้เราได้หมูอินเตอร์แล้วครับหมูอินเตอร์มาแล้วครับ
เจ้าถิ่นมา
อ๋อหมูอินเตอร์มาแล้วนะฮะเตรียมไปส่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเตรียมกระทะเตรียมอะไรแล้ว
หมู ร้านคุณหรือเปล่า
ครับไม่ใช่แล้วครับ ถ้าไกลขนาดนี้หมูเน่าแล้วครับ
ตอนนี้นะฮะเราขึ้นมาอยู่ที่จุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
จุดชมวิวกิโลเมตรที่41ครับ
กม41เนาะ
อ่า
คือตอนนี้เนี่ย เรา เอากล้องชี้ขึ้นไปบนฟ้าอย่างเงี้ยไม่เห็นอะไรเลยนะฮะแต่ว่าคือด้วยตาเปล่าเราเนี่ยเห็นเหมือนตุ๊กแกเลยนะ ก็คือว่าดาวเนี่ยเต็มท้องฟ้าไปเลยนะครับวันนี้ถ่ายทางช้างเผือกเนาะ
ใช่
เวลาที่มานี่คือกี่โมง
เวลาในกล้องคือ 5:10
แล้วเวลาที่ทางช้างเผือกมานี่กี่โมง
ก็ ตั้งแต่
ที่โลกเราหมุนเจอทางช้างเผือกตรงมุมนี้พอดี
ประมาณตี 4
อ๋อคือมาแล้วเนาะ
ใช่
มาเรากำลังจะถ่ายมันเนาะตอนนี้ส่องกล้องตั้งกล้องไปเห็นยังครับ
คือถ้าตาเปล่าก็เห็นเป็นกลุ่มดาวแมงป่องนะ
อ๋อ
แต่ว่า ถ้าใช้กล้องถ่ายมันก็จะเห็นชัดกว่านี้
คุณลองอธิบายการเซตกล้องให้ ท่านผู้ชมหน่อยครับผมเดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึง โอเค
เห็นไหม
ครับผม
อันนี้ก็ speed 30 วิ
อ้าว <laughs>
ดูอันนี้ก็ได้ speed 30 วิ
speed เร็วจริง speed 30 วิครับผม
F4 ฮะ
F4 เนาะโอเค
ISO 6400
นี่เป็นการตั้งค่าปกติเนาะที่คุณใช้
ใช่
โดยทั่วไปเนาะ โอเค
ก็ได้รูปประมาณนี้
ครับผม
เดี๋ยวไป insert
โอเค ตัวนี้นี่เป็นอะไรนะนิคอนใช่ไหม
คอน
นิคอนเนาะโอเค
ไฟแดงๆนี่คืออะไรนะพี่
ไฟแดงกับไฟฉายนี่แหละแต่มันไฟสีแดงมันจะไม่รบกวนสายตาใช่
นี่เรามาที่กล้อง 5D Mark IV ของโปรดีมนะฮะอธิบายการตั้งค่านะครับผม
ก็ง่ายๆครับตั้ง30 ISO 3.2แค่นั้น
F เท่าไหร่ครับ
F 2.8 กว้างที่สุด
โอเค แล้วเดี๋ยวเซตกล้องนี้เราจะถ่ายกันยังไงครับวันนี้เขาแล้วคุณตั้งถ่ายทุกถ่าย speed shutter ช้าแล้วก็ถ่ายตลอด
เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ที่เป็นดาวตก มันคราวนี้ก็แบบนั้นเหมือนกัน
ใช่
โอเค แล้วกล้องฟิล์มล่ะครับ
กล้องฟิล์มอยู่นู่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเค ตะกี้ตั้ง
อ๋อไม่ใช่
ค่ากล้องฟิล์มยังไงครับ
ตกใจ ก็ตาม ISO ฟิล์มแล้วก็30
มองไม่เห็น
วิ F กว้างสุดเหมือนเดิม
อ๋อปกติเราถ่ายนี่มันก็จะแบบเป็นทีละใบเหมือนเดิมเลยเนาะ
ใช่
แสดงว่ามันจะหมดเร็วกว่าเนาะมีอันนี้ฟิล์มอะไรเนี่ยมีกี่ใบ
ฟิล์มมี
กำลังครับ
ฟิล์มก็มี36
โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลงาน ตอนนี้เปลี่ยนเลนส์เหรอครับ
ใช่ครับ
ใช้เลนส์อะไรครับวันนี้
วันนี้ใช้ 20 มิลครับ 1.4 R ครับ ของ Sigma ครับ
โอเค โอเคแล้วตั้งค่ายังไงบ้างครับผมบอกท่านผู้ชมหน่อย
ก็ ตอนนี้จะลองเป็น ISO 1600 ครับ แล้วก็ ค่า F อยู่ที่ 1.4 เดี๋ยวจะลองถ่ายดูก่อน ครับ เพิ่งได้ set up ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับ
ครับ
โอเคถ่ายสวยกว่ารถแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราสองคนนะครับอยู่ที่ร้านพักกมลนะฮะกาแฟเบเกอรี่นะครับผม
สปอนเซอร์ป่ะ
ที่นี่มีอาหารให้เลือกทาน
ไม่มีอ่ะ
เยอะแยะมากมายนะครับทั้งอาหารของคาวของหวานของร้อนของเย็นนะฮะ
อืม
ก็สามารถมา รับชมกันได้เอ้ย
รับชมเลยอ่ะ
สามาร ถมารับประทานกันได้นะครับผม โอเควันนี้เราก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
ถุย
เพื่อ
มา
โอเควันนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็หลังจากที่เราไปถ่ายรูปทางช้างเผือกวันนั้นเนาะ
โอ้โหวันนั้นแม่งปวดท้องโคตร
ไอ้เหี้ยใครสั่งใครสอนให้มึงแดกของแสลงขึ้นไปถ่ายดาว
แม่งเอ้ยโคตรเซ็ง
เอ้ยโท
มันจะได้รู้ไง
ษทีนะเมื่อกี้ด่าไปคัดด้วยนะ
อ๋อ
ผมเป็นท
ทำไมไม่ใส่แพมเพิร์สครับ นักบินอวกาศยังใส่แพมเพิร์สเลย
อมเลคัส
จะได้รู้ ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
และอันนี้คือคุณจอบส์ <laughs> ของทอมส์คุณจอบส์
ทำไมวะ
คัดไงคัด อ๋อโอเค
โอเค จอบเอาไว้ขุด มา
โอเค
ขอรูปมาเลยฮะ
ก็เปิดอยู่เนี่ย
อันนี้โปรแกรมอะไร
Lightroom เหมือนเดิม
โอเค
ผมใช้เป็นอยู่ไม่กี่โปรแกรมหรอก
การจะถ่ายทางช้างเผือกแบบโปรนะฮะ
ไม่โปรคือทุกคนถ่ายได้สบาย
เพราะนั้นเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบอกเซตค่าอะไรอยู่ในมันนั้นแล้วนะฮะ
วันนั้นก็บอกหมดละ แต่ส่วนรูปกล้องฟิล์มยังไม่ได้เนื่องจากว่าฟิล์มยังถ่ายไม่หมดก็รอต่อไป
เดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวเราเอามาลง ในเพจก็ติดตามนะเพจทักเมาเที่ยวนะครับ
โอเคมาเราเริ่มกันเลยคือหลังจากวันนั้นเนี่ยเราตั้งค่า white balance ไว้อยู่ 5,000 ละ แต่เราพอเข้ามาดูในคอมปุ๊บเนี่ยผมว่ามันยังไม่ใช่
มันติดไปทางไหน
มันดูเพราะว่าวันนั้นเราใช้ฟิลเตอร์ช่วยด้วยเนาะเราใช้ฟิลเตอร์Natural Night คือการคัดแสงของโซเดียมใช่ไหมย่านโซเดียมฮาไลด์นะ
<laughs> คิดนานจังวะ
หลอดโซเดียมนั่นแหละ
อืม
มันก็เลยจะทำให้ดึงอาจจะทำให้สีในส่วนอื่นอาจจะเพี้ยนไปนิดหนึ่งได้เราก็มาแต่งให้ใกล้เคียงโดยการที่เราก็เคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเวลาเราการแต่งภาพถ่ายทางดาราศาสตร์เนี่ยหรือว่าอย่างอื่นก็ตามเราจะไล่จากบนไปหาล่าง
อืม โอเค ครับผม
โอเค
อ่า
เราก็ดูอย่างวันนั้นเราถ่ายเนี่ยเราจะเห็นว่าฟ้ามืดแต่เวลาเราถ่ายจริงเนื่องจากเราดันค่า ISO ค่อนข้างสูงบวกกับแสงที่รบกวนเนี่ย ก็อาจจะทำให้ท้องฟ้าติดฟ้าแล้วก็พยายามปรับให้มันออกเป็นสีดำให้มากที่สุด
อืม
โอเคเราก็เริ่มจากค่า white balance ก่อน
อืม ปรับให้มันดำ
โอเค
มาติดนะ
เห็นนะครับมุมบนเนี่ยที่มันเป็นในส่วนมืดเนี่ยมันดำละถ้าเทียบกับไฟก่อนหน้าเห็นไหมฟ้า มันติดฟ้าม่วง
คุณเอาอันนี้เดี๋ยวก่อน คุณใช้คีย์ใช้นี่จิ้ม <laughs> คุณเอามือจิ้มในจอไม่เห็น
ไม่เป็นไร
ใช้ไอคอนใช้ไอคอน
ไม่ก็
ชี้
ให้เขาบอกไงผมพูดให้คุณฟังเฮ้ย
ขยับไป อ๋อ โอเค
แล้วเราก็มาดึงในส่วนนี้ลงนิดนึง
อ่า
มันจะได้เกลา เราก็ค่อยๆปรับอะครับค่อยๆทำ dehaze นี่ก็ dehaze จะเป็นเครื่องมือแบบช่วยทำให้เป็นให้หมอกมันจางลงไป
อันนี้ อันนี้คือ ใบเดียวใช่ไหมเนี่ย
ใบเดียวครับแล้วเราก็พยายามดูอย่า ให้สีของดาวนั้นผิดเพี้ยนไปนะฮะเราจะซีเรียสเรื่องนี้มาก
อันนี้เลือกมาจากอันไหนใบที่ได้เลือกมาเอามาเป็นภาพนะครับเลือกจาก
ผมก็เลือกหมดอ่ะ
ทุกใบ
ทุกใบ
ใบที่สวยที่สุดหรือว่าแสงดีสุดหรือว่ายังไง
ไม่อันนี้ผมเลือกมาเฉพาะช้างก่อนเพราะว่าผมถ่ายฉากหน้าเก็บไว้ด้วย
อ๋อโอเคโอเค
อันนี้เราก็พยายามปรับเนาะมันติด
อันนี้เหมือนจะง่ายกว่าดาวตกนะ
ไม่นะผมว่ายากกว่าเพราะมันเกลายากกว่า
เกาสี
ใช่เพราะว่าสีมัน เนี่ยครับ อย่างอีกเครื่องมือหนึ่งที่เราได้ใช้นี่คือในส่วนของ Hues เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ใช้เลยเพราะว่า มัน สีมันโดนไปหมด
อืม
ก็พยายามทำให้ฟ้ามันออกดำไม่มากที่สุดอะครับ
ครับผม
แต่แสงเมืองมันกวนซะขนาดนี้ก็ ต่อมันก็นะ
นะ
แล้วก็อันนี้ก็เกลี่ยน้อยเลยก็ได้ เพราะว่าน้อยมันจะมี2น้อยคือน้อยที่เป็น ในส่วนของ noise grain แล้วก็ noise color แต่ปกติเนี่ยเวลาเราดึง noise color เนี่ย สีของดาวมันก็จะหายไปด้วยเพราะซอฟต์แวร์มันไม่ฉลาดมันคิดว่าเป็น noise สีหมดแหละ
อ๋อ
เห็นไหมคุณก็จะเห็นว่าฝั่งเนี้ยสีของดาวมันจะเข้มกว่า
ครับผม
อาจจะโดนไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็มาปรับเพิ่ม
โอเค
detail อะไรเงี้ยคืนค่อยๆเกลาครับ
อืม
แต่ที่เราทำลวกๆโอเคหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยได้ละ
โอเค
เมื่อเทียบกับภาพซ้ายนะ
อ่า
ช้างดูดีขึ้นสีโอเคตรงขึ้นฟ้าดำ จบ
ดูใส
โอเคหลังจากนั้นอันนี้เราก็ปิดในส่วนของ
ดูชัดเจน
Lightroom ไปเพราะว่า
ครับผม
อันนี้คือจบละในของส่วนนี้ เราก็ในเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนที่เรา export ใน แล้วกู export เป็นของอะไรไว้วะอ๋อ
อ่ะเดี๋ยวโทษที
ไฟล์มันเยอะ
อันนี้อัดหน้าจอแล้วใช่ไหมครับ
อัดอยู่
โอเค
มึงก็ไปคัดออกซะไอสัตว์ บางทีอาจจะเห็นงานอันอื่นด้วยนิดหน่อย
อ๋อ
ผม เนี่ยผมก็ทำไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเปิด โฟลเดอร์ที่เป็น ไฟล์ที่ประกอบร่างไว้ให้แล้วนะ
ครับ ครับผม
อึ๊บ
ครับประกอบร่างมาเลย
เปิด เพราะในเนี้ยคุณจะเห็นว่าผมทำอะไรไปบ้าง
ครับ
นะทุกคนนะตอนนี้ดูดน้ำก่อน
อร่อยจริงๆนะครับร้านนี้มาชิมกันได้นะผมอยู่ที่หลังวัดเจ็ดยอดเนาะ
อยู่หลัง7ยอด
เจ็ดยอด
โอ้นี่ไม่ใช่อันนี้มันไฟล์ทำไปแล้วใหญ่แล้วนี่ หรือว่ากลัวออกไปแล้ววะ
ใจเย็นเด้อ
ต้องคัดต้องลบไปตัวนี้ออกให้กู เพราะจริงๆมันก็จะมีโปรแกรม Nik Software ก็ช่วยได้แหละครับ
อืม บรรยากาศวันนั้นนี่คือแบบหนาวมากเลยนะฮะ
เนี่ยนะถูกละ โอเคอันนี้คือตัวที่เราทำไว้เดี๋ยวผมปิดลูกตาก่อน
อากาศดี ครับ
คุณจะได้เห็นว่าเราทำอะไรกับมันไปแล้วมั้ง คือตอนแรกเนี่ยคือเหมือนไฟล์เนี่ยคือไฟล์ที่เรา export เหมือนเมื่อกี้ที่ไฟล์เริ่มต้นเราเนาะ
อืม
เราก็มาใส่เรื่องของไฟถนน
ครับ
เนี่ยค่อยๆใส่มาแบบให้แบบให้เห็นรถวิ่งเนี่ย
จากของแต่ละแต่ใบละใบ อื
เป็นเส้นเนี่ยคุณก็จะมีเรื่องมี
ม
detail เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยจบ
ไอ้นี่วิ่งทั้งสายเลย
ใช่เราก็มาเติมเพิ่มเรื่องราวเพิ่มเรื่องราว
<laughs> ตรงนี้ ตรงนี้อะไรนะอินทนนท์เซอร์กิตด้วยที่คุณบอก
อินทนนท์เซอร์กิตเนี่ย
เนาะ <laughs> ได้
บ้านเป็นบ้านนั่นคือ นะครับแต่เมื่อกี้ก็ฝากดูเสียงด้วยครับว่า นี่นะครับผม
เดี๋ยว
นะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาจจะใช้โปรแกรมตัวอื่นช่วยเช่น
<laughs> ครับผม
plugin เนี่ยก็อย่างที่คุณเห็นก็เมื่อกี้คือเหมือนไฟล์เริ่มต้นที่คุณเห็นฝั่งโน้นแล้วผมก็ใส่เห็นไหมก็เกลาให้มันเข้ารูปขึ้น
ครับผม อ่า
แค่นั้นเอง แค่นี้แหละ ง่ายๆ easy
สุดยอด
แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากงั้นก็
ไม่ชอบอะไรยากๆอยู่แล้ว
ไม่ชอบ
โอเค
แต่ถ้ามีเงินมาจ่ายแบบ 20,000 30,000 อะไรเนี่ยโอ้จะยิ่งง่ายกว่านี้เลย
<laughs> คุณหาสปอนเซอร์อยู่นะช่วงนี้
แบบสปอนเซอร์เข้าไงแบบจ่ายผมมา 15,000 ไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ 5,000 ผมก็เอาแล้ว
ครับ DM Studio นะครับ จ้างได้นะผม
ใช่ 5,000 ได้ฮาร์ดดิสก์ตั้งกี่ลูกอะนะ
<laughs> ได้เงินมาเอาไปสร้างเงินต่อ
เข้าเลย ใช่ ช่วงนี้แบบฮาร์ดดิสก์ไม่ค่อยพอนะ รายการเราทุนน้อยเงี้ยก็ใครจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนก็ส่งมาครับ
โอเค วันนี้เรียบร้อยยัง
ไม่ เรียบร้อย ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไม่เลือกสปอนเซอร์ก็ไม่ยากจนเช่นกัน
ก็เดี๋ยวเจอกันอีกที
ก็เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
โอเค
ครับผม
น่าจะ MV หน้า
MV อ่ะ
MV แล้วก็งานถ่ายภาพครั้งหน้า ถ่ายภาพครั้งที่2มันมากนะฮะ ครั้งหน้าก็น่าจะมัน นะโอเค
โอเค แค่นี้แหละ
วันนี้ไปละแค่นี้สวัสดีครับ
บาย